สวัสดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนมื้อนี้เฮาอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารเฮามาร้านกาแฟณอุบลร้านคาเฟ่นั่นละพาแม่กับหลานมาเอื้อยพามานั่นละ หน้าร้านก็สิมีของขายเอ่อมีพวกซาลาเปานี่ของขึ้นชื่อพิบูลเพิ่นละพวกร้านของฝาก ผลิตภัณฑ์โอท็อป ละข้างด้านในมันค่อยสิเป็นอ่ากาแฟพุ่นหม้องขายพุ่นพุ่นทั้งพุ่นนี่เพิ่นตกแต่งร้านด้วยโปสเตอร์หนังเก่าแล้วก็สิมีพุ่นน่ะ สเตชันตะเตนี่แล้วอู้พุ่นน่ะนี่ละมีหม่องที่ดีก็คือหม่องนี้ล่ะผู้สาวนั่นละ บรรยากาศในร้านก็สิประมาณนี้ครับ ข้างในเพิ่นก็มีการขายของที่ระลึกพวกเทียนพรรษาแกะสลักพร้อม ก็ย่างไปสั่งเมนูเอาน้ำว่าสิเอาน้ำหยังแหน่แต่ละคน พอสั่งมาแล้วหลานผมก็เห็นผมกินอันนี้เพิ่นก็โอ้ยบ่แซ่บส้มเพิ่นว่าผมมักกินแดงมะนาวโซดาน่ะนะเห็นผมสั่งก็สั่งนำมันเอื้อยสาวเพิ่นก็ลุกขึ้นมาดูดน้ำจูดถามว่าถามว่าแซ่บบ่โอ้ยแซ่บแฮงว่าแซ่บนี่คือหน้าแนวนั้นโอ้ย ย่างไปดูดไปพี่น้องเพราะข้างในนี่มันกว้างแฮงย่างเล่นกับหลานนี่แหล้วเว้าหยอกเว้าหัวกันโอ้ยจักถ่ายหยังดอกเว้ยโอ้ยถ่ายก็บ่ได้นี่ข้างในมันก็สิกว้างขวางซะเหลือเกินครับมีหม่องให้ถ่ายรูปหลายหม่อง อารมณ์ประมาณคล้ายๆเฮาไปเที่ยวทะเลครับผมนี่น้ำสีฟ้าๆมีซุ้มให้นั่งริมน้ำของไผของมันพร้อมพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน้ำทะเลอยู่ทั้งพุ่นนั่นโอ้ พุ่นคือน้ำทะเลนี่พี่น้องนี่เพิ่นก็ถ่ายรูปให้ผู้สาวเพิ่นเบิ่งว่าจั่งแม่นคักหลายว้ายเนาะ หลานสาวก็นั่งเล่นโทรศัพท์โอ้คุยกับผู้บ่าวบ่จักคือ ธรรมดานั่นล่ะตามประสาวัยรุ่นเบิ่งติล่ะพี่น้องน้ำงามงามก็จินตนาการมานั่งอยู่ริมหาดดูดน้ำจูดเข้าไปจนเบิดนั่งเย็นสบายแซ่บกินแล้วก็เมือละพี่น้องฮอดเวลากลับแล้วก็ลำลากันส่ำนี้ล่ะครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อ